สวัสดีครับ ผมปีเตอร์บุยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมังงะเข้าบ้าน EP 1.5 นะครับ ที่ไม่ใช่ EP 2 เนี่ย เพราะว่าเป็น EP เพิ่มเติมจาก EP แรกนะครับ ซึ่งท้ายคลิปแบบผมได้บอกไว้ว่ายังขาดอีก 2 เล่มนะครับ ที่ผมไม่สามารถเอามาพูดในคลิปได้นะ เพราะว่ายังส่งมาไม่ถึงนะครับ คลิปนี้ส่งมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งการขนส่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาในช่วงเมื่อประมาณสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยอยู่ที่วังน้อยนะ คือตอนนั้นผมสงสัยนะ เพราะว่าของอ่ะอยู่กรุงเทพ ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่ถึงวังน้อย โอ้โห ไกลเลยนะ ต่างจังหวัดเลยนะ อ๋อ แต่ผมก็มารู้ว่าแฟดเขามีปัญหาเรื่องการขนส่งอะไรเงี้ย มีการแจกโค้ดคูปองค่าชดเชยอะไรมากมายนะครับเขาก็มีการประกาศเต็มที่เลยนะ ก็โอเคครับ คือโอเคตรงที่ของได้มาปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็อุ่นใจขึ้นแล้ว อย่างน้อยก็ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าทำไมของถึงมาส่งช้าอะไรอย่างนี้นะ ผมก็รู้ละผมก็พออุ่นใจได้บ้างนะครับ ว่าของมันไม่ได้หายไปไหน ของมันไม่ได้โดนทิ้ง แค่ของมันไปค้างอยู่ที่วังน้อย ด้วยสถานการณ์การขนส่งนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมพูดค้างไว้ใน EP แรกนะครับ ก็มีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะ ซึ่งเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องนี้ครับความลับสาวน้อยเล่ม 3 นะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เพราะว่าเล่ม 2 เนี่ยถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับ ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงตรงที่พ่อเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ คือแบบปล่อยเลยตามเลยอะ่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าที่เหตุการณ์มันจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่าสาเหตุส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากพ่อด้วยนะ ผมมองว่าเรื่องเนี้ยถ้า ตอนจบอะจะจบแบบโอ้โห dark เลยอะคือแบบมืดมัวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เกี่ยงนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยจากจุดสูงอะมันเริ่มต่ำลงขึ้นทุกทีนะ มารอลุ้นกันนะครับว่าความลับสาวน้อยเล่ม3เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังๆนี่มีทั้งส่วนที่ผมชอบและก็ไม่ชอบนะกึ่งๆอ่ะ50-50 แต่ก็ยังอ่านสนุกอยู่นะครับสำหรับความลับสาวน้อยเล่ม3นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นแนวแฟนตาซีผสมตลกนะครับ องค์หญิงได้เวลาทรมานแล้วค่ะ จริง คือเรื่องมีอยู่ว่าเจ้าหญิงโดนปีศาจจับมา ปีศาจอยากจะเค้นข้อมูลไง อยากจะถามเจ้าหญิงอ่ะเขาไม่ได้ทรมานด้วยร่างกาย ส่วนใหญ่อ่ะถ้าเป็นแบบแนวนี้ก็จะทรมานด้วยร่างกาย อย่างเช่นตัดแขนตัดขาอะไรประมาณนี้นะ คือแบบซาดิสเลยอ่ะแบบโหดๆเลยอ่ะ แต่เรื่องนี้ไม่นะครับ ไอเดียเก๋นะ คือแบบแหวกแนวทุกขนบธรรมเนียมนะ ทรมานด้วยอาหารนะ คือเอาอาหารมาวางอยู่ตรงหน้านะ แล้วแบบว่าให้เจ้าหญิงแบบ ให้เกิดอาการแบบหิวกระหายนะครับคือแบบ ฉันยอมบอกความจริงก็ได้ขอให้ฉันได้กินราเมงทีเถิดผมคิดว่าน่าจะมา feel นั้นเพราะผมยังไม่ได้แกะอ่านหรือว่าไม่ได้ไปอ่านในเมกะพาร์ทนะเดาล้วนๆนะเนื้อเรื่องน่าจะเป็นประมาณนี้นะซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกผมชอบแน่นอนนะคือจะมาเหมือนแนวแบบเจ้าหญิงหลับในปราสาทจอมมารนะเจ้าหญิงในเรื่องอ่ะพยายามแก้ปัญหาในการนอนหลับของเธอเพราะว่าในปราสาทจอมมารที่มันไม่ค่อยดีไงแล้วเจ้าหญิงก็หลับไม่ค่อยสบายหญิงเป็นคนที่นิสัยแบบหลับบ่อยมากพยายามแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะสนุกดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะ feel เหมือนกันนะผมจะรีวิวประมาณสิ้นเดือนสิงหานี้นะครับก็มารอลุ้นกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่ององค์หญิงได้เวลาทรมานแล้วค่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับมังงะเข้าบ้าน EP ที่ 1.5 นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิยายดีเว็บเด็กดีด้วยนะช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？